สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ขอเสนอตอนที่ชื่อว่า ขายเหล้าพ่วงเบียร์ ท่านผู้ชมครับสมัยประชุมรัฐสภาสมัยสามัญนิติบัญญัติได้ปิดไปแล้วตั้งแต่วันที่ 29 พฤศจิกายน 2555 กว่าจะเปิดสมัยประชุมสามัญของรัฐสภาอีกครั้งหนึ่งก็คงจะเป็นต้นปีหน้า ท่านผู้ชมครับ เมื่อปิดสมัยประชุม แน่นอนที่สุดย่อมต้องมีเรื่องญัตติและร่างกฎหมายค้างการพิจารณาอยู่เป็นร้อยๆเรื่อง แต่เรื่องสำคัญที่ส่งผลกระทบต่อระบบการเมืองและเสถียรภาพของรัฐบาลมากที่สุด เห็นจะไม่มีอะไรหนักไปกว่า ร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา 291 ซึ่งจบการพิจารณาวาระ 2 ไปแล้วหลายเดือน รอการพิจารณาลงมติในวาระ 3 ซึ่งค้างเติ่งอยู่ในระเบียบวาระของรัฐสภา นอกเหนือไปจากร่างพระราชบัญญัติการปรองดองแห่งชาติซึ่งอยู่ในระหว่างการพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรอีกต่างหาก และก็เป็นเพราะร่างพระราชบัญญัติการปรองดองแห่งชาตินั่นเอง ที่เป็นต้นเหตุของวิกฤตทางการเมืองครั้งที่ผ่านมา ซึ่งพลอยทำให้ร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา 291 ต้องหยุดชะงักค้างเติ่งไปด้วย ทั้งๆที่มันควรจะผ่านฉลุยไปแล้วก่อนหน้านั้น เพราะมีผู้ก่อตัวคัดค้านร่างพระราชบัญญัติปรองดองแห่งชาติทั้งในระบบและนอกระบบอย่างมากมาย แม้แต่เลขาธิการสถาบันพระปกเกล้าซึ่งเป็นเจ้าของงานวิจัยเรื่องการปรองดองแห่งชาติที่เสนอต่อสภาผู้แทนราษฎร จนเป็นที่มาของการตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาและในที่สุดมีการเสนอร่างพระราชบัญญัติดังกล่าวเข้าสู่สภาก็ยังแสดงความไม่เห็นด้วย ท่านผู้ชมครับ จุดที่นำมาโจมตีคัดค้านร่างพระราชบัญญัติการปรองดองแห่งชาติในครั้งนั้น คือหาว่าเป็นร่างกฎหมายที่จะเปิดทางให้มีการนิรโทษกรรมให้แก่พันตำรวจโทดร.ทักษิณชินวัตรและให้พันตำรวจโทดร.ทักษิณชินวัตรได้กลับประเทศไทยโดยไม่ต้องรับผิดใดๆ ทั้งๆที่เนื้อหาของร่างพระราชบัญญัติดังกล่าวเป็นการนิรโทษกรรมและเยียวยาให้แก่ทุกฝ่าย ที่ได้ต่อสู้กันอย่างรุนแรงนับตั้งแต่ก่อนที่จะเกิดการรัฐประหารเมื่อวันที่ 19 กันยายน 2549 ประกอบกับณเวลานั้นฝ่ายต่อต้านก็ไม่ค่อยพอใจรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรและรัฐสภาที่เป็นผู้เสนอและใช้เสียงข้างมากพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา 291 เพื่อให้มีสสร.มาจัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ จนสามารถผ่านการพิจารณาในวาระที่ 1 และวาระที่ 2 ได้เป็นทุนอยู่แล้ว จึงได้ผสมโรงต่อต้านคัดค้าน โดยจุดประเด็นที่ว่ารัฐบาลจะแก้ไขรัฐธรรมนูญปี 2550 พร้อมกับเสนอร่างพระราชบัญญัติการปรองดองแห่งชาติ แถมยังตีขลุมว่าฝ่ายรัฐบาลจะแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ไปพร้อมกันด้วย ทั้งๆที่เป็นคนละเรื่องกัน ฝ่ายต่อต้านพยายามเรียกร้องให้รัฐบาลถอนร่างพระราชบัญญัติการปรองดองแห่งชาติออกไป แต่เนื่องจากร่างดังกล่าวมีหลายฉบับและเสนอโดยสสหลายคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลิน ซึ่งประกาศชัดว่าไม่ยอมถอน จนในที่สุดฝ่ายต่อต้านก็เลยเข้าชื่อกันร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญมาตรา 291 ของรัฐธรรมนูญ เป็นการล้มล้างการปกครองตามมาตรา 68 ซึ่งศาลรัฐธรรมนูญก็รับวินิจฉัยแบบฉับพลันทันใด ทั้งๆที่ไม่ได้มีการเสนอเรื่องผ่านอัยการสูงสุด และทั้งๆที่ไม่ใช่องค์ประกอบความผิดฐานล้มล้างการปกครองตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 113 แต่อย่างใด เรียกว่าเสียเวลาไปกับเกมทวงรั้งทางการเมืองเป็นเวลาหลายเดือน จนแม้ศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยยกคำร้องและถอนคำสั่งที่ให้รัฐสภาชะลอการลงมติวาระ3ไปแล้ว แต่ก็ดูเหมือนว่าฝ่ายรัฐบาลและรัฐสภากลับจะยอมถอยเสียดื้อๆโดยไม่ยอมเดินหน้าลงมติวาระ3จนกระทั่งปิดสมัยประชุมดังกล่าว ว่าไปแล้วถ้าในตอนนั้น ไม่มีใครชิงเสนอร่างพระราชบัญญัติการปรองดองแห่งชาติเข้าไป ในขณะที่รัฐสภากำลังพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา 291 ร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา 291 ก็อาจจะผ่านฉลุยไปแล้วก็ได้ เพราะฝ่ายต่อต้านได้ยื้อและหน่วงเหนี่ยวจนเกินภาวะปกติไปแล้ว ก็ยังไม่สามารถทัดทานได้ เรียกว่าเฉพาะเรื่องของร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ฝ่ายต่อต้านหมดแรงไปแล้ว อีกประการหนึ่งในขณะนั้น ยังไม่มีสสรและยังไม่มีร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ แล้วจะรู้ได้อย่างไรว่าสสรจะแก้เป็นแบบไหน นอกเหนือจากยังมีขั้นตอนที่จะต้องนำร่างรัฐธรรมนูญฉบับที่สสรร่างเสร็จไปให้ประชาชนออกเสียงประชามติ ซึ่งยังจะต้องมีเรื่องให้ทำอีกมากมายและคงต้องใช้เวลาอีกไม่น้อย ดังนั้น จึงเข้าตำราขายเหล้าพ่วงเบียร์ของบริษัทสุรายักษ์ใหญ่แห่งหนึ่งที่ผลิตเบียร์ออกมาใหม่และขายไม่ออกเมื่อหลายปีก่อน ก็เลยจำเป็นต้องบังคับผู้บริโภคว่า จะขายเหล้าให้ก็ต่อเมื่อซื้อเบียร์พ่วงไปด้วย แต่พอเป็นเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญ การพ่วงเอาร่างพระราชบัญญัติการปรองดองแห่งชาติเข้าสภาไปด้วย ก็เลยสามารถจุดชนวนให้ทั้งร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา 291 และร่างพระราชบัญญัติการปรองดองแห่งชาติถูกสกัดกั้นจนลอยเท้งเต้งแบบหาฝั่งไม่เจอไปพร้อมๆกัน เพราะในที่สุดแล้วถึงแม้ศาลรัฐธรรมนูญจะยกคำร้องไปแล้ว ฝ่ายรัฐบาลและรัฐสภา ก็ไม่กล้าที่จะเดินหน้าต่อ ครั้นจะเดินหน้าลงมติวาระ3ไปเลยก็กลัวไปสารพัด ที่สำคัญกลัวว่าจะกระทบกระเทือนถึงเสถียรภาพของรัฐบาล ในขณะที่ลึกๆแล้วอาจจะมีความเสียดายร่างพระราชบัญญัติการปรองดองแห่งชาตินั่นก็เป็นได้ ท่านผู้ชมครับ ตกมาถึงวันนี้ เราก็เลยไม่ได้อะไรสักอย่าง ไม่ว่าจะเป็นร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา 291 หรือร่างพระราชบัญญัติการปรองดองแห่งชาติ ก็อยากให้เขาซื้อทั้งเหล้าทั้งเบียร์ ตกลงไปไปมาๆก็เลยขายไม่ได้ทั้งเหล้าทั้งเบียร์ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้ ท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่าขายเหล้าพ่วงเบียร์ก็มีเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ